เริ่มแล้วนะครับ งานส้มโอของดีอำเภอสูงเนินนะครับ ของเริ่มมาขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับงานส้มโอของดีอำเภอสูงเนิน เราจะเริ่มมีงานวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ งานส้มโอของดีอำเภอสูงเนิน กิจกรรมมากมายมีส้มโอมาจำหน่ายในงานนะครับ สินค้า ริมทางรถไฟยาวไปจนถึงหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินนะครับ มาจำหน่ายของกินเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการหาส้มโออร่อยๆของดีอำเภอสูงเนินนะครับ ก็เริ่มมาขาย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกหนึ่งวันสินค้าราคาถูก เริ่มมาวางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กิจกรรมวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันแรกก็เปิดหัวด้วยการแข่งวิ่ง การกุศลนะครับ รวมพลคนสูงเนินครั้งที่ เจ็ด นะครับ และกลางวันก็มีแข่งขันส้มตำผัดหมี่ แข่งขันประกวดไก่พื้นเมือง แข่งขันกิจกรรมพื้นบ้านกลางคืนมีประกวด ร้องเพลงประกวดธิดาส้มโอนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เราจะแจ้งให้ทราบนะครับ แต่วันนี้ก็ เริ่มมีของมาวางจำหน่ายแล้วนะครับ งานส้มโอของดีอำเภอสูงเนิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับสำหรับของที่มาขายก็เริ่มวางแต่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก็ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ